ที่วิธีการ หลังจากที่เรา เผาไส้แล้วนะครับถ้าเราไปจับมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่เห็นไหมครับ มันถึงบอกว่าไส้แตกง่ายเห็นไหมครับ มันจะดำครับผม ตอนนี้ ไส้เริ่มไหม้ มันจะเริ่มดำครับตอนนี้ เราก็ ค่อยๆปล่อยน้ำมันครับพอไหม้สักพักมันก็จะขาวครับนี่ติดแล้วครับ เห็นไหมครับผม ตอนนี้รอให้อย่าเพิ่งกลัวตกใจนะครับรอให้มัน ไหม้สมบูรณ์นะครับผม เห็นไหมครับสว่างไสวครับ ครับผมวันนี้ก็สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมา สาธิตนะครับ วิธีการใช้นะครับเตาน้ำมันนะครับ เตาน้ำมันColemanนะครับผม บรรจุ กล่องประมาณนี้นะครับผมไปดูข้างในกันครับ เตาColemanครับใช้กับน้ำมัน มาพร้อมกับเคสสีเขียวครับผม การกระแทกการแตกครับ เวลาเราจะดึงออกแล้วก็ แกะฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ จะเป็นที่ล็อกนะครับผมแล้วก็ ยกขึ้นแบบนี้นะครับ จะเป็นที่ล็อกตรงนี้นะครับ ระหว่าง ฐานตรงนี้นะครับเคส เคสพื้นล่างนะครับ ล็อกทั้งสองมุมครับเพื่อไม่ให้หลุด เวลาถอดออกมานะครับก็จะเขียนว่าพุทนะครับกดเข้าไปแล้วก็ มันก็จะเด้งออกแล้วก็ถอดออก เวลาเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ การเคลื่อนย้ายการกระแทกนะครับไม่ให้แตกไม่ให้โป๊ะแตกไม่ให้ไส้แตก นะครับ กันเป็นรอยถอดออกมา ส่วนตัวนี้ก็เอาไว้แบบนี้นะครับผมพื้นล่างเพราะว่าบางที กันเป็นรอยนะครับ ใส่ พื้นล่างนะครับ เพื่อเวลาเราปั๊มมันจะสีนะครับสีไปสีมากับ เวลาเราเดินทางไป พื้นที่แคมป์ต่างๆมันจะเป็นพื้นเป็นหินนะครับ มันก็จะเป็นรอย พอเป็นรอยข้างล่างปุ๊บนะครับ ตรงนี้ ก็จะเสียดสีกับก้อนหิน เป็นรอยกระเทาะออก สนิมก็จะอาจจะกินลามครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราควรที่จะ ก็ใส่แบบนี้ครับผม ใส่ไว้นะครับ อุปกรณ์ชิ้นส่วนของ เตา Coleman นะครับตัวนี้ จะเป็น Coleman รุ่น สองแปดหก เอ ครับ ผลิตในโรงงานของ สหรัฐอเมริกาครับญี่ปุ่นสั่งให้สหรัฐผลิต เตา Coleman รุ่นนี้ จะเป็นสีเขียวเพื่อเอาใจ คนใช้ชาวญี่ปุ่นครับ แล้วก็ส่งกลับไปให้ประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเป็นคนสั่งให้ผลิตแล้วก็เอาไปขายที่ประเทศญี่ปุ่น เพราะฉะนั้น สินค้าตัวนี้ก็คือเป็น เป็นของญี่ปุ่นนะครับแต่ให้ Coleman สหรัฐเป็นคนผลิต ไทยก็นำเข้ามาจากญี่ปุ่นเพื่อมาขายประเทศไทยครับรุ่น Coleman สองแปดหก เอ นะครับ มีความจุถังอยู่ที่ ห้าร้อย เก้าสิบซีซีครับ ห้าร้อยเก้าสิบซีซีก็คิดซะว่า น้ำหนึ่งขวดหนึ่งลิตรก็คือ หนึ่งพัน ซีซีอันนี้คือ จุได้ห้าร้อยเก้าสิบ ตีเลขกลมๆก็คือหกร้อยนะครับ อุปกรณ์ในนี้ก็คือ ตรงนี้จะเป็นที่ ที่เติมน้ำมันครับ ใส่น้ำมันเข้าไปในนี้ครับ ส่วนน้ำมันผมจะบอกอีกทีนะครับใส่น้ำมันอะไร นี่คืออุปกรณ์ที่ใส่น้ำมัน ปิดฝาเข้าไปหมุนขวาครับ ตัวนี้ก็คือตัวเร่งนะครับ เร่งมากเร่งน้อย High Low ถึงก็นี่คือ Off ครับปิด ส่วนปุ่มนี้คือ หมุนซ้ายนะครับ เวลาเราจะใช้ เราก็ดึงออกมานะครับแล้วก็ เอามืออุดรูนี้ครับนะผมรูกลมๆแล้วก็ ปั๊มเข้าไปอย่างนี้นะครับปั๊มให้ตึงนะครับเดี๋ยวจะมาบอกวิธีการใช้ครับ คู่มือในนี้เป็น ภาษาญี่ปุ่นล้วนครับ นี่เป็นเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วน ส่วน ข้างบน ก็เขาเรียกเขาเรียกว่าหมวกครับอันนี้ร้อนครับผม ถอด ถอดน็อตออกไว้อย่างนี้นะครับ ถอดหมวก นี่ หมวกก็จะเป็นแบบนี้ทรง อันนี้คือโป๊ะครับพยายามอย่าให้แตกครับนี่โป๊ะ นี่ครับอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็คือ คือที่รองโป๊ะครับ ทำความสะอาดนะครับเวลาเป็นเขม่าเป็นอะไรก็เอา อะไรมาเช็ดนะครับนี่ก็คือ ท่อ ท่อเจนนะครับหรือ ท่อนำ น้ำมันเบนซินนะครับ เวลาเราปั๊มขึ้นมาน้ำมันเบนซินก็จะผ่านท่อเจน แล้วก็ มาพุ่งออกตามท่อนี้ครับ แต่เราจะต้องใส่ แต่เราจะต้องต้องนำไส้มาใส่ตรงนี้ครับไส้ มาตรฐานของรุ่นนี้ก็คือใส่เบอร์ยี่สิบเอ็ดครับผม เบอร์ยี่สิบเอ็ดก็ต้องใส่ ตรงนี้นะครับ ตรงข้อนี้แต่ถ้า ใช้เบอร์เบอร์ใหญ่ไปก็ต้อง ล่นขึ้นมาผูกตรงนี้ครับเนื่องจากว่า ถุงมันจะใหญ่ ถ้าเบอร์ยี่สิบเอ็ดก็คือถุงจะอยู่ประมาณนี้ครับผมป้องๆประมาณนี้พอดีครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการผูกไส้แล้วก็ ใช้น้ำมันแบบไหนบ้างนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ ให้มาพร้อมกับ เตาตะเกียง Coleman รุ่น สองแปดหก เอ นะครับ เจ็ดสี่ศูนย์ เจ นะครับรุ่นของมัน จะมีหนึ่ง ไส้แท้ไส้ Coleman ขนาดเบอร์ยี่สิบเอ็ด ให้มาสองไส้ครับนี่จะเขียนครับว่า Coleman ครับสีเขียวจะผูกอย่างนี้นะครับผม ให้มาสองไส้ แล้วก็คู่มือ เปิดดูข้างในเป็นภาษาญี่ปุ่นครับ อ่านไม่ออกครับผมมีแต่สัญลักษณ์ก็เดาๆเอาใช้สัญลักษณ์ภาพนี่ครับวิธีการผูกไส้ จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี้เรามาดูเชื้อเพลิงนะครับเชื้อเพลิงที่ใช้ กับ ตะเกียง Coleman รุ่นนี้คือใช้ เฉพาะ เบนซินขาวนะครับที่เขาให้มาก็คือ นอกจากว่าถ้าไม่มีจริงๆนะครับถ้าไม่มีจริงก็อาจจะใช้ เบนซินเก้าสิบห้าครับที่ไม่ผสมแอลกอฮอล์นะครับ อาจจะไม่ที่ที่ไม่ใช่แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าที่ไม่ใช่แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดให้เป็น เก้าสิบห้าล้วนครับแต่ว่าห้ามใช้เป็นแบบประจำ หลักๆควรที่จะใช้ตัวนี้เพราะว่า มันให้มาใช้กับบอกว่าใช้กับเบนซินขาวเท่านั้นถึงจะดีครับเนื่องจากว่า ถ้าใช้เบน เป็นเบนซินเก้าสิบห้า ระบบการเผาไหม้ มันก็จะไม่ดีสมบูรณ์เท่ากับ เบนซินขาวครับเนื่องจากอาจจะเป็นหนึ่ง ไฟอาจจะเป็นสีแดงๆแล้วก็มีเขม่าติดพวกนี้เยอะนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้นะครับบางรุ่นอาจจะใช้ได้สองระบบ คือทั้งเบนซินเก้าห้าและเบนซินขาวแต่ รุ่นนี้ บอกว่าใช้กับ เบนซินขาวดีที่สุดครับผม ตัวนี้คือเบนซินขาวนะครับที่ผมเทออกมาจากแกลลอนนะครับ อันนี้มีความจุอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ซีซี ส่วนตัวนี้ จุได้ห้าร้อยเก้าสิบซีซีก็เกือบเกือบเกือบสองขวดนะครับผม เรามาเติมกันครับ ทางที่ดีเราควรที่จะใช้ กรวยนะครับ กรวยของตะเกียงโดยเฉพาะนะครับโดยที่รุ่นนี้เขาไม่ได้แถมมาให้เราต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะครับ เพื่อเนื่องจากว่ากรวยของมันจะมี พวกไอ้กันนะครับ กรองไม่ให้เศษ วัสดุเศษฝุ่นนะครับเข้าไปอยู่ในนี้ เห็นไหมรูไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวเอาไปเอาอันเล็กครับ เป็นไรครับเนื่องจากกรวย ไม่ได้ขนาด ปากกว้างกว่ารูนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะพยายาม เทให้เข้านะครับ เดี๋ยวจะให้หกนะครับผม หลังจากที่เราเทหกนะครับเราก็พยายามเช็ด เช็ดให้แห้งครับ ข้อดีของการมีเคสก็คือ ไม่ให้อันนี้สีกันกับพื้นครับ เช็ดให้แห้งเดี๋ยวกลัวไฟติดครับอันตราย คราวนี้เรามาดูวิธีการผูกไส้นะครับนี่คือคือไส้แท้ ไส้ Coleman นะครับ ถ้าเป็นรุ่นของมันก็คือจะเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ด ผูกแล้วมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าเป็นรุ่น อันนี้ก็คือขนาด สามร้อยแรงเทียนครับ เตาตัวนี้ มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ กิโลนะครับ ให้ความสว่างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบวัตต์ครับ แต่ถ้าเทียบหลอดยาวที่บ้านเราก็คือ หลอดละ สี่สิบวัตต์ก็เท่ากับว่า หลอดนีออนหลอดยาวประมาณ สามหลอดครึ่งครับตีตีไปเกือบเกือบสี่หลอดครับความสว่างหนึ่งร้อยสามสิบวัตต์ครับ ไส้ตัวนี้ สามร้อยแรงเทียนแต่ถ้า ไส้ห้าร้อยแรงเทียนนี้ก็จะใหญ่ขึ้นถ้ามัดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะติดเห็นไหมครับ มันจะไม่พอดีกันไปผูกไส้กันครับ ก็สวมเข้าไปครับแล้วก็ มัดเหมือนกับเราผูกเชือกรองเท้าครับ นี่ มัดประมาณนี้ มัดสองครั้ง อย่า อย่าให้ขาดนะครับช่วงระหว่างนี้เราก็ต้องจัดทรงให้ดีครับ นี่ครับ จัดทรงให้ป่องๆให้มันสวยๆนะครับ นี่ครับรูปทรง มัด ส่วนตรงนี้เราก็หา กรรไกรมาตัดให้ขาดครับ นี่ครับจัดให้ทรงให้สวยครับ เขาบอกว่าก่อนที่เราจะจุดเตารุ่นนี้นะครับ เราจะสูบกี่ครั้งบางคนก็บอกว่าเอ๊ะสูบกี่ครั้ง บางครั้งมันขึ้นอยู่กับว่าเราเราเติมน้ำมันมากน้ำมันน้อยนะครับ แต่ถ้าเราเติมน้ำมันอยู่แค่นี้ ครึ่งถังนะครับเราอย่าลืมว่า ช่องว่างระหว่างอากาศ ในถังช่วงนี้มันก็จะเยอะเราก็จะต้องปั๊มเยอะแต่ถ้าเราเติมน้ำมันเยอะ มีช่องว่างในอากาศอยู่นี้น้อยก็ต้องเติม ปั๊มน้อย บางทีก็ปั๊มประมาณ รู้สึกตึงๆมือนะครับผม ก็หมุนซ้ายดึงขึ้นมา เห็นรูไหมครับเห็นแกนเห็นรูไหมครับเราก็ปิดไว้ ส่วนตรงนี้ต้องอยู่ตำแหน่งออฟเท่านั้นนะครับผมนี่ ตำแหน่งออฟ นี่เปิดนี่ออฟไว้ก่อนนะครับ ถังน้ำมัน ปิดให้แน่น นี่ครับบางทีเราเราประโยกตามก้อนหินเหตุที่มีเคสเพราะว่าเราบางทีประโยกตามก้อนหิน มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทำให้มัน ถังเสียถลอกนะครับเอามือปิดไว้ปั๊ม พอตึงๆนะครับผม ตอนนี้ผมใส่น้ำมันประมาณสามร้อยห้าสิบตอนนี้รู้สึกเริ่มตึงแล้วครับ เพราะว่าเราไม่มีเกจวัดนะครับ เห็นไหมครับไม่ถึงสามสิบนาทีไม่ถึงสามสิบครั้งครับเพราะว่า ใส่น้ำมัน ประมาณนี้ก็เหลือ ปั๊มอยู่ประมาณสามสิบครั้งตึงมือแล้วครับ คราวนี้ เราก็ต้องมาเปิด น้ำมัน ปล่อยน้ำมันนะครับเพื่อที่จะจุด แก๊สตัวนี้นะครับผม เปิดไว้นะครับผม มันจะดำครับผม ตอนนี้ ไส้เริ่มไหม้ มันจะเริ่มดำครับตอนนี้ เราก็ ค่อยๆปล่อยน้ำมันครับ เห็นไหมครับผม ตอนนี้รอให้อย่าเพิ่งกลัวตกใจนะครับรอให้มัน ไหม้สมบูรณ์นะครับ ท่อเจนกำลังร้อนครับคือท่อตัวนี้ครับ มันจะค่อยๆลุกแบบนี้ครับผม เหตุที่ผม จุดแบบนี้เพราะว่าหนึ่ง ยังไม่ต้องใส่โป๊ะนะครับเนื่องจากว่า หมวก ตรงไฟลุกครั้งแรกนะครับมันจะทำให้หมวกตรงนี้ดำนะครับผมก็เลยต้องถอด เผาให้ร้อนก่อนครับผม เราต้องคุ้นคุ้นเคยกับมันนะครับจุดใหม่ๆบางคนไม่เคยจุดก็ น่ากลัวครับ ในระหว่างนี้เราเราสามารถ ปั๊มช่วยได้นะครับผมปั๊มอีกรอบครับผม แต่ตอนนี้มันก็รู้สึกตึงนะครับ ปั๊มช่วยได้ครับแต่ว่าตอนนี้มันตึงอยู่ ขึ้นอยู่กับว่าเราเร่งมากเร่งน้อยครับ อันนี้เร่งสุดครับผมอันนี้ผ่อน เห็นไหมครับผ่อน ในระหว่างนี้เราก็ใส่โป๊ะครับ ใส่โป๊ะเข้าไปเป็นยี่ห้อColemanนะครับ ต้องระวังให้โดนอย่าโดนตรงหมวกมันนะครับตรงนี้ร้อนครับ ผมถ่ายทำนี่ผมมองนี่ผม ตาฝ้าเลยนะครับตัวนี้ พยายามอย่าให้โดนหมวกนะครับบางที เพิ่งใส่ใหม่ๆครับ เห็นไหมครับตัวนี้ ลองเร่งสิครับ เห็นไหมครับสว่างไสวครับ หนึ่งร้อยสามสิบวัตต์ไส้ สามร้อยแรงเทียน Coleman สองแปดหก เอ ใช้กับ น้ำมันเบนซินขาวครับผม น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ กิโลครับตอนนี้ก็ระบบ ก็ทำงานด้วยความสมบูรณ์ครับ ผมจะมองตรงนี้มากไม่ได้ก็คือแสบตาเราเรามองตรงนี้ปุ๊บที่เราไปมองข้างนอกนี่ตาผ้ามัวนะครับเนื่องจากว่า ขนาดกลางวันนะครับถือว่าสว่างมากครับผม เตารุ่นนี้สามารถจุดได้สองแบบครับ คือกรณีที่เราขี้เกียจถอดโป๊ะนะครับ เหตุผลที่ เหตุผลที่เราขี้เกียจถอดโป๊ะเนื่องจากว่าจะต้องประกอบใหม่แล้วก็ไปจุดแบบนี้ใหม่ บางคนก็ใช้วิธี มันจะมีรูแหย่นะครับ มันจะมีรูด้านข้างสองรูนะครับ เพื่อที่จะให้ แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้อันนี้เข้าไปได้ จุดข้างในนะครับผม แต่อันนี้หัวมันใหญ่ครับ มันใหญ่ใส่เข้าไปไม่ได้ครับ เพื่อที่จะสอด เดี๋ยวผมจะจุดโดยวิธีที่ไม่ต้องถอดโป๊ะนะครับ ผมก็จะดับก่อนนะครับ ผ่อนเดี๋ยวมันก็จะดับเองครับ ให้สักพักมันก็ ตอนนี้มันยังมีแก๊ส ครับ ตอนนี้ก็ ดับไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะ ทดลอง จุดทางนี้นะครับ โดยให้เรา โดยให้เรา จุดไฟไว้อย่างนี้นะครับ ผมแล้วก็ค่อย ค่อยๆปล่อย น้ำมันนะครับ เห็นไหมครับ ติดแล้ว ก็ติดง่ายเหมือนกันนะครับผม เนื่องจากว่า ท่อยังร้อนอยู่ครับผม เร่งสิครับ นี่เร่งสุดครับผม สว่างมากครับผม นี่ผ่อน รี ปิด เดี๋ยวมันก็จะดับเองครับผม นี่ก็ ไฟได้ดับสนิทนะครับ บางทีตอนนี้ แรงดันอากาศนะครับ น่าจะประมาณสักสองบาร์นะครับ อยู่ในนี้ เราก็คลายตรงนี้ได้ครับ เวลาเราอยากจะให้มัน แรงดันอากาศนะครับ ดูนะครับ ได้ยินไหมครับ นี่คือ เราปล่อยแรงดันอากาศไว้ครับ แล้วก็ปิดกลับคืนไว้อย่างนี้ วันหลังเราค่อยมา ตอนเราจะใช้เราก็ปั๊มเข้าไปใหม่สำหรับก็ การรีวิวครั้งนี้ก็อาจจะ สมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างนะครับ ก็สามารถถามเข้ามาในเม้นต์ได้นะครับว่า ใช้ดีไหมใช้แบบไหนนี่ครับ ส่วนตัวผมว่า ผมเป็นคนที่ชอบตะเกียงอยู่เป็นทุนเดิมนะครับ ถือว่าขนาด พอเหมาะครับ อันนี้คือขนาดกลางนะครับ มีขนาดใหญ่ก็จะเป็นรุ่นอื่นนะครับ อันนี้คือขนาดกลาง ขนาดใหญ่ก็ สูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ เวลาเก็บก็อย่างนี้เลยครับ การกระแทก สวมเข้าไป ให้ถูกเดือยนี้ครับ ตรงล็อก นี่ครับ เวลาเก็บบนรถบนลังก็คือไม่ต้องกลัวโป๊ะแตกไม่ต้องกลัวไส้แตกนะครับเพราะว่าเราอยู่ในนี้เรียบร้อยครับผม ยังไงก็ ฝากขอบคุณฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ ที่วิธีการ หลังจากที่เรา เผาไส้แล้วนะครับถ้าเราไปจับมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่เห็นไหมครับ มันถึงบอกว่าไส้แตกง่ายเห็นไหมครับ นี่เพราะอย่างนั้นแล้ว ห้ามเอามือไปโดนครับ